มื้อนี้ไปหาผู้แสกผู้สาวเบิ่งกันนะ หากว่าแดงแพงปั่นไก่ตีห้ากินซีน วิริยีทุกขมาโนเกติ วิริยีทุกขมาโนเกติ สินสิน คนที่หลวงทุกข์ได้ นั่นละพอความเพียรเข้ามาบำเพ็ญโพดมูลาคีเวน บำเพ็ญสิ้น200โอ้ยกูจะมันง่ายกับกูเถอะนะ บำเพ็ญสิ้น200เศร้าไปบ่ได้ลายคำหมายเคยว่าไว้บอกคือเขาดอกแต่ลาง คือหลวงตาผู้มีเนน เป็นครูมาเวลาสาย คือดังให้บ่มีน้ำป่านชายงามบ่มีครู ชายหมอลำมานามสู่ทางประตูกาดป้องแก ทางประตูกาดป้องแกคือเพตุม บ่อุเลือง ตายใจฟังเด็ดนางนิ่งเบิดสุขเสียงบ่จริงใจ ยานเพิ่นไล่ละวางห่างผู้ลำในวันนี้ ทางตายายก็ขอจองโอ้ย10 นิ้วจะว่าวัดอยู่ทางไหนทางตายายก็ขอจองอยากมองน้ำคือคำว่า ขอน้อมต่อมวลชาติ ลุงเอาอาพาหมู่พร้อม ย่อมือน้อมย่อมือน้อมใส่ผ้าพอ นะเอ้ย เอ้ยผู้ใดมีผัวแล้วป่าบ่ป่าจานสมหมายสีน้ำเมียโอ้ยเตียงกวนให้ไอ้ตัวกวงก็ดีเน่เปียงหากินชีมลังเทียก็ได้ กูละไข่บ่ช่วง